คลิปนี้ก็จะเป็นสุ่มเป็น Random นะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะว่าดูว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เครียด <laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่เครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่ในเหตุในผลนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ดี หรือว่าอีกทิศทางหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีความต่างกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะเหมือนจะแบบว่าชัดเจน เหมือนจะแบบ อบอุ่นนะคะ ความรู้สึกที่ดีประทับใจรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะมีความแบบ อยากจะมั่นคงในนั้นอะ แล้วไง แต่ก็ยื้อนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบแล้ว แต่ก็ยังรักษาพื้นที่หัวใจไว้อยู่ซึ่งกันและกัน นะคะ คนที่เข้ามาดูกองนี้น่าจะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำธาตุลมนะคะซะส่วนใหญ่ มันมี เลิกกันไปแล้วกลับมาคืนดีกัน หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนในลักษณะที่ ความรู้สึกนั้น มันเป็นยังไง มันบอกไม่ถูกอะ่ะ มันมีความรักอยู่ในนั้น แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามันทำให้เครียดอย่างนี้นะคะ ขอดูหน่อย ทำไมมันถึงไม่ชัดเจน มันไปเกี่ยวข้องกับความถูกต้องศีลธรรมนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งบางเรื่องนะคะ ความไม่ชัดเจนในที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานสถานภาพของอีกฝั่งหนึ่งด้วย นะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้นรู้สึกดีนะ มีความอบอุ่นมั่นคงดี นะคะ หรือไม่นะก็มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่แบบมีคอมมิตเมนต์แล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็แบบเสียใจอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเลือกได้ มันไม่สามารถที่จะให้อะไรได้แบบเต็มที่ มันมีแต่ความเจ็บปวดนะคะ มันเลยไม่ชัดเจน โทษทีนะ อาจจะมีเสียงน้องนะคะ เล่นกล่องลัง จัดการเรียบร้อยแล้ว มาดูความสัมพันธ์ของคุณเขาที่คุณดิวด้วยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความสมดุลให้กัน มัน on on off off อะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ มันเหนื่อยนะคะ เขาก็เหนื่อย นะคะ เหมือนหา ทิศทางของชีวิตหาทิศทางเฮ้ยยังไงดี อย่างเงี้ย นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกอยากจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ หรือว่าเราใจร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะ เขาอยากจะจริงจังไหมคะ เขาอยากจะจริงจังกับเราไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตอนนี้ อยากจริงจังค่ะ อยากจะจริงจัง แต่มันต้องผ่านอะไรเยอะแยะ ซึ่งมันไม่ได้ง่าย มันจะต้องมีการช่วยเหลือกันให้โอกาสกัน แล้วก็ช่วยเหลือกัน support กันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นเกี่ยวข้องกับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มาเป็นปัจจัยรอบด้านของความสัมพันธ์ของเรา เขาก็อยากจริงจังนะคะ เขาก็อยากจริงจัง มาดูความในใจของเขาที่เขามีถึงคุณกันบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง บางคนบางท่านก็แบบว่าเฮ้ยเริ่มจากเพื่อนหรือเปล่า friend zone อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คิดถึงคุณนะคะ จริงใจกับคุณ หวังดี ไม่อยากให้แบบว่ามีการบาดเจ็บหรือว่ามีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เป็นห่วงคุณน่ะ เขาเป็นห่วงคุณ เขาแคร์คุณมากนะคะ แล้วก็แบบหลงเสน่ห์คุณมาก ใช่ หลงเสน่ห์คุณ แคร์คุณมากนะคะ เป็นห่วงคุณ เขาจะทำอะไรดีๆเพื่อเราบ้างไหมดูซิ ทำค่ะ 10 ถ้วย เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร เหมือนเขาอยากจะทำบางอย่างให้คุณมีความสุขนะคะ ถึงมันจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขา แต่เขาจะพยายาม นี่คือโมเมนต์ตอนนี้นะ มาดูว่าเขาฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าบอกได้ รอฉันหน่อย รอฉันหน่อยได้ไหม ตอนนี้มันเหมือนแบบ บางทีเขาก็แบบเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากให้คุณรอเขานะคะ แล้วก็มันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ อย่างตัดสินใจอย่างเหตุอย่างผล อยากให้คุณมีเหตุผลนะ ตรงๆ เขาอยากให้คุณมีเหตุผล เขาอยากให้คุณเป็นคนที่น่ารักเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ ถึงช่วงนี้เขาจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาดูน่าเบื่อนะคะ แล้วบางทีมันเป็นเหมือนมีแบบ จะรู้สึกได้มันมีการเปลี่ยนแปลง มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ที่ฝั่งของเขามันอาจจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ หลากหลายนะคะ แต่มันมีแรงดึงดูดนะคะ ที่อยากจะเข้าใกล้คุณ มีแรงดึงดูดอยากจะเข้าใกล้คุณ มันมีแบบเหมือนเสน่หาหรือเปล่า แต่บางทีก็มีสามดาบ สามดาบมาบอกอะไร มันทำไม่ได้ หรือมันเป็นความรักสามเศร้าก็ไม่รู้ อันนี้คุณรู้ดีนะคะ มาดูว่า เขาอยากจะเข้าใกล้คุณอยากจะมาหาอยากจะติดต่อนะคะแต่มันทำไม่ได้ดั่งใจตอนนี้ ขอดูว่าอะไรดีอะ แนวโน้มเรากับเขาจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แนวโน้มจะเป็นยังไงจะมี commitment ค่ะ จะมี commitment ถ้าคุณรอได้ทุกอย่างค่อยๆเป็นไป นะคะ มันมีความ หลงไหลคลั่งไคล้ตอนนี้มันไม่ชัดเจนนะคะมันอยู่ใน energy ที่มัน เปิดเผยไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือรวมไปถึงแบบ ความแอบชอบหรือว่าความเสน่หาต่างๆนานาแต่มันจะสามารถมี commitment ได้ถ้า วันนั้นมาถึงถ้ามีการรออย่างที่บอกนะคะ The High Priestess เพราะว่าผู้คุณมีความปรารถนามีแรงดึงดูดสายจิตวิญญาณเข้าหากันนะคะมีความคลั่งรักกันน่าดู อ่ะก็ถือว่า มีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราไม่ give up เนาะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ไม่สามารถบอกเวลาได้เพราะว่าเป็น timeless นะคะ ดูสิ่งที่ ตอนนี้นะคะเขาก็บอกคุณไปแล้วเขาอยากจะให้คุณเป็นอะไรทำอะไรรอนะคะเขาต้องการอะไรจากเราเขาต้องการอะไรจากเราคะ ความสุข เขาต้องการให้คุณมีความสุขเขาเองเขาก็ต้องการมีความสุข เขาต้องการให้คุณไม่ปิดกั้นนะคะ อย่าปิดกั้นอย่าบล็อกถ้าคุณบล็อกเขาอยู่หรือว่าอย่าปิดกั้นอย่าอยู่ใน comfort zone นะคะคุณอาจขี้กลัวเกินไป นะคะเขาอยากจะให้คุณแบบเบิกบานกว่านี้นะคะแล้วก็กล้าที่จะ เริ่มต้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ หรือไม่นะคะ มันเป็นความอบอุ่นมันเป็นความสุข เขาอยากจะบอกคุณว่า เขามีความเขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีความเสถียรอยู่ตรงเนี้ย ประมาณเนี้ยอยากจะอยู่ข้างเธอถ้าเธอหลงทางประมาณเนี้ย แล้วคุณล่ะคะคุณคิดยังไงคุณคิดยังไง คุณอยากได้โอกาสคุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากออกไปจากเขาเหรอคุณอยากจะ move on แล้วค่ะ คุณอยากจะ move on คุณอยากจะเอาชนะ คุณอยากประสบความสำเร็จกับการ move on จากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี่คือคุณนะ คุณกำลังแบบชั่งใจอยู่ในระหว่างเรื่องของความรักแล้วก็ อะไรเป็นความรักอะไรเป็นความแบบสับสนหรือว่าใช่หรือเปล่าเขาใช่ไหมทำไมเรารักเขา หรือเป็นคู่กรรมคุณคิดอย่างนี้นะคะ ถ้าบอกคุณได้ คุณอยากจะบอกอะไรคงไม่หรอกเนาะเพราะคุณรู้อยู่ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เอาให้จบ 78 ใบ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้จากความรักของคุณ มันเป็นอีกหนึ่งทางในเรื่องของประสบการณ์ด้วยนะคะ เขาเป็นเหมือนหนึ่งในประสบการณ์นะคะ มันต้องใช้จังหวะ มันต้องใช้เวลา เพราะเขาเป็นดิสนีย์ของคุณ นะคะ คุณเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติ ใช่จริงๆด้วย คุณเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติ แล้วมาทำไม ทำไมเราต้องเจอกันกับเขาอีกคะ ว้าว The Empress คุณเป็นคนที่เขาตามหา เพราะว่าก่อนอดีตชาติอาจจะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไม่สำเร็จ เขาอยากจะเจอคุณอีก เขาคลั่งคุณมากอะนะคะ ทำไมถึงเจอ ถึงคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเขา เขาก็ยังจะตามหาคุณ ข้อมูลของคุณ คุณเป็นยังไง คุณสุขสบายดีไหม มันเป็นอย่างเงี้ย เขาอยากจะเจอคุณ เขาคือมันเป็นแบบเหมือน soul contract อะจากอดีตชาติ ทำไมต้องมาเจอแบบความไม่ชัดเจน ก็ต้องบอกแล้วไงว่าต้องรอก่อนนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ มาดูว่าความสัมพันธ์นี้ เอาให้ไพ่บอกแล้วกันวัดดวง จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้ ต้องใช้แรงใจ ความอดทน ความซื่อสัตย์ นะคะ กับการที่เราจะได้สมหวัง แล้วไงอีก toxic แล้วเนี่ย การแอบ <laughs> อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้ชัดเจนนั่นแหละ มันมีความเศร้า มันมีความผิดหวังนะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ มันเป็นการสิ้นสุด นะคะ บางทีใครสักคนมาเรียนรู้ความเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในความลับ นะคะ ในที่สุดก็จะปลดปล่อยพันธนาการนี้นะคะ แล้วก็พยายาม กับความพยายามนี้ ที่จะปลดปล่อยให้มันไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ หรืออยากจะหลุดออกจากแบบนี้ก็ได้ หมายความว่าไง มันละเอียด เพราะว่า จะละเอียดไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นก็คือแน่นอนล่ะ เราเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเจ็บปวดนะคะ เราอยากหลุดพ้นหรือไม่เราอยากจะชัดเจนให้เหมือนคนอื่น ให้แบบพยายามสิอะไรเงี้ย เหมือนคุณพยายามมานานแล้วที่จะหลุดพ้นนะคะ อย่างเงี้ย แต่ในที่สุดมัน คาม่านี้หลุดได้ไหมหลุดได้นะคะ เอาละก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ขอให้โชคดี ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีก็ทักมาหาได้นะ ตอนนี้เหลือแค่ 5 ที่นั่งนะคะ อ่ะ love ๆค่ะ